โลโลโทโรโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon ภาค ห้า กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราได้แขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับผม Zenzozay นั่นเองครับผม
ฮัลโหลเจ๊เจ๊สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนครับผมอยู่กับยามาตั้มและ Zenzozay ครับ
จัดไปครับหนึ่งสนามเซนเลือกอะไรมาคันแรกอะ
อ่าเลือกไอ้ซูเปอร์ จี อาร์ Supra
เฮ้ยเหมือนกันเลย
<laughs> มีแต่คนเลือก จี อาร์ Supra เนาะ
มันเป็นรถใหม่ไง
เออ บอนโคก็รถใหม่นะแต่เผอิญว่าเชื่อว่าคนคนที่มาเล่นนี่คงอยากจะเล่นรถซิ่งมากกว่า
ใช่สายออฟโรดไม่ค่อยมีเท่าไหร่
เออ
เฮ้ยแต่ว่าไปคนคนก็มาเม้นแบบว่าอยากดูรถออฟโรดเยอะอยู่นะ
เอองั้นวันนี้ก็ต้องจัดให้ดูเยอะๆซะแล้ว
เออ เดี๋ยววันนี้เราไปสายออฟโรดดีกว่า
โอ้ด่าน <laughs> สายออฟโรดใช่ไหมรีวิวแต่รถสายออฟโรดอะไรอย่างงี้
ไปครับผม เจอกับบอท
เฟี้ยวดี
นี่เฮ้ยชอบว่ะด่านเนี้ย
โอ้
ลงเขา
โอ้โห นี่มันฉากเริ่ม
ลงเขาสามร้อยอ่ะ
เริ่มไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไม่ได้เรียกลงเขาอันนี้เรียกทิ้งดิ่งเลย
<laughs> เออ checkpoint โอ้ยเกือบ โอ้โหเรียบร้อยไม่ได้เก็บ checkpoint
อ้าวงานงอกแล
<laughs> ต้อ้งฝากต้องฝากเซ็นแล้วอย่างเงี้ย
ว เฮ้ย
ตามไปตามไป
ทำไมรถเร่งไม่ขึ้น
เฮ้ยเราเราคะแนนเยอะกว่าเพราะว่าเราสองคน
ใช่ โอ้ย ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
แซงไปแซงไป
ตามคันหน้าไม่ทันเลย preset ไม่ work นะโทษ preset โอ้ยรถคว่ำอ๋อเรียบร้อย
อ้าวแล้วเรียบร้อยจบแล้ว <laughs>
แพ้แล้วแหละ <laughs> จบแล้วความหวังหมู่บ้าน
ไม่เป็นไรเอามันเอามันเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> ดวงซวยรถคว่ำ
รถขี้โกงมีหกล้อ
รถคว่ำเฉย นี่เรามาเล่นอะไรกันเนี่ย
<laughs> อย่ามาตั้มที่สิบสองเซนโตเซที่สิบ เยี่ยมเลย
เนี่ยตอนตอนยังไม่ได้อัดคลิปก็วิ่งกันดีๆนะ
เออ
พออัดคลิปปุ๊บ
ไง
ได้ที่สิบสองเลย
เรามาครองตำแหน่งที่หนึ่งจากที่สุดท้าย
<laughs> ไปครับทุกผู้ชมฮะ ใครเชียร์ Zenzozay กดหนึ่งเนี่ยลืมเก็บ checkpoint อีกแล้ว
<laughs> จัดไป โอ้ย
ใครเชียร์ยามาตั้มกดสองนี่ แต่ทีมเดียวกันนะ
เอาเชียร์ใครอีกดีทีมเดียวกัน
ทีมเชียร์บอทเชียร์บอทกดสาม
<laughs> กด กดหนึ่งโอ้โหคนเชียร์บอทจะมีไหมเนี่ย
<laughs> โอ้โหดูบอทกิน
น่าจะมีคนหมั่นไส้เราบ้างแหละ
บอทกินขาดเลยตอนเนี้ย
ไม่รู้สิถ้าคนทิ้งทิ้งดิ่งมาเชียร์บอทหมดนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละปิดช่องหนี
<laughs>
งอนน้อยใจ
โอ้ยตามตามใครไม่ทันเลยมัวแต่ไปคว่ำอยู่
โอ้ นี่ก็ขับอย่างดีเลย พอเหาะเท่านั้นแหละรถตีลังกาเรียบร้อยรู้เรื่องเลย
ไอ้รถรถมันเหินอะแล้วแล้วหน้ามันลง
ใช่ใช่
หน้าลงแล้วหมุนเลย
มัน มันกดให้มันแบบพลิกพลิกพลิกหน้าพลิกหลังแบบ จี ที เอ ไม่ได้อะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นก็มันเลย
เออถ้าเหาะเสร็จปุ๊บแล้วมันมันผิดศูนย์ทีนี่เรียบร้อยเลย ที่แปดครับผมที่แปด
กิโล
ขอแสดงความยินดีกับคนที่กดเบอร์สามมาด้วยครับคุณชนะ
<laughs> คุณชนะขาดลอยเลยครับผม
Blue Team Defeat โอ้โหเศร้าเลย
อ๋อได้ได้ที่หนึ่ง
เฮ้ย
ได้ที่หนึ่งกับที่สองพร้อมกันไง <laughs> กลายเป็นที่สิบสอง
อือฮึ ต้องบอกว่าพวกเราไม่ถนัดรถออฟโรดเว้ย
เออใช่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 
แหมถ้าเป็นสปอร์ตพวกเราสู้ตายเนาะโอ้โห
เดี๋ยวเปลี่ยนเอารถสปอร์ตมากันนะโอ้ยรถมันขี้โกงรถมันต้องหกล้อ
เออใช่ใช่รถมันขี้โกงไงแอบถอดล้อมทิ้งดีกว่า
<laughs> สนามนี้เราจะแข่งกันขึ้นเขานะครับผมกับรถสปอร์ต modern car เฮ้ย
โอ้โห
modern sport car
Modern Sport ค่ะเอาแบบนี้เลยเหรอเขาเลยเหรอ
ขึ้นเขาขึ้นเขา
ดวลกันแบบภูเขาเน้น
เอาเต้าหู้ไปส่ง
ๆโอ้แล้วเจอกับปอร์เช่ไม่ยับเหรอครับเนี่ยโอ
เฮ้ยเราแรงกว่า
้
เราแรงกว่าอยู่แล้ว
เฮ้ยลืมไป รอบนี้เราเอาจริงใช่ไหม
ใช่เราเอาจริงเราเอาจริง
เมื่อกี้เมื่อกี้เราเราขับไอ
เมื่อกี้เมื่อกี้ warm เมื่อกี้ warm
เมื่อกี้เราขับออฟโรดด้วยมันไม่ใช่ทางของเราเออรอบนี้เอาจริงแล้ว
เออ รอบนี้เอาจริง
ตกเขามานี่ฮาเลยนะ
<laughs> ทางของเราคือทางคือทางแบบนี้ทางคดเคี้ยว ไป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 
โอ้โอ้ drift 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 อย่ามาตั้ม drift อย่ามาตั้ม
แรงแรงจัดแรงจัด
drift
โอ้ที่หนึ่งมันไปไวมาก
นั่นสิ
มันไม่ได้เอาเต้าหู้มามันเลยขับเร็ว <laughs>
ใช่เราต้องขนเต้าหู้เต้าหู้มันหนัก
เต้าหู้มันหนัก
<chuckles>
เออใช่ใช่ อ้าวเปิดเลนในที่ก็สวยที่ครับ เรียบร้อย
เฮ้ยเอาเรื่อง
ไปครับผม นี่แหละทางของเรา นี่
สุดยอด
สายเราสายเรา
สิงภูเขา เอาเปิดเลนเปิดเลนที่เกกาโอ้ย อุ้ยเรียบร้อยชนเต็มๆเลย
โอ้ยนี่รัดเข่าแล้ว <laughs> ทางมีให้วิ่งไม่วิ่งแล้วตอนเนี้ย
<chuckles>
ลงลงหญ้า อย่าลืมนะครับผมเชียร์ Zenzozay กดหนึ่งยามาตั้มกดสองเชียร์บอทกดสาม <laughs> เหมือนเราจริงจังกันมากเลยอะ ไม่ได้เราจะมาแพ้บอทไม่ได้
อุ้ยเลย checkpoint ไหมเนี่ย ไม่เลยไม่เลยไม่เลยค่อยชั่วหน่อยโอ้โหใจแป้วหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยทางมันแคบตรงเนี้ย ไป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  เฮ้ยโอ้โห Zenzozay drift แซงนะครับโอ้โหจังหวะนี้ โคตรสวย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยอด
เราเราต้องครองที่หนึ่งที่สอง
มี drift โชว์ด้วยนะ เฮ้ย เอ ไอ จะแซงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ยอมเอไอไม่ได้ยอม
เอไอแม่งโคตรโหด
เอ ไอ ไม่ได้ <laughs> เราต้องทำงานกันเป็นทีม
นี่ครับ
ไปแล้วใช่วู้ฮู
ไปค้รับผมเจชนะขาดลอย
ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อย
เอ ไอ บอกรถพวกมึงโกง <laughs> เดี๋ยวคราวนี้มาแข่งกันเองดีกว่าเป็นเป็นพอวอลเกอร์ปะทะพอวอลเกอร์ คาร์ดอะไร
ฮะแป๊บนึงเดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อน
เอาเอาเอาแค่ เอส หนึ่ง นะเพราะว่าคันนี้แต่งเต็มแล้วก็ได้แค่ เอส หนึ่ง
อ่ะฮะได้ เอส หนึ่งจัดไป
แต่งรถอย่างแรงท่อเดิม <laughs> ทำไมมันไม่ทำท่อออกมาสักหน่อยเนาะ
<laughs>
ไม่ต้องเป็นแบรนด์อะไรก็ได้นะเอาจริง
เขามีแต่โดมินิกทูเรโตเจอกับเจอกับพอลวอลเกอร์เอ้ยเจอกับไบรอันโอคอนเนอร์อันนี้ไบรอันโอคอนเนอร์เจอกับไบรอันโอคอนเนอร์
ไอ้นี่ไง มันเมา multiverse โลกคู่ขนาน
อือ อารมณ์เหมือนเล่นวินนิ่งแล้วแย่งกันเป็นแมนยูอ่ะ
<laughs> รูนี่หนึ่งปะทะรูนี่สอง <laughs> มาครับผม นี่เป็นศึกชิงแชมป์ระหว่างพอลวอลเกอร์กับพอลวอลเกอร์
และดูสับสนเนาะ
<laughs> งงไหมงงไหม
พอลวอลเกอร์เจอพอลวอลเกอร์
<laughs> เออ
ไม่พอลวอลเกอร์เจอกับไบรอันโอคอนเนอร์ก็ได้
เออเออได้ได้ได้เออพอลวอลเกอร์เจอโอโอเออไบรอันโอคอนเนอร์ ได้อยู่ได้อยู่ ออกตัวก็ อาร์ สามสี่ แรงกว่าครับผม โอ้ยเบรกเบรกเบรก
โอ้
อาร์ สามสี่ ได้ต้นมาเฮ้ย
ต้องบอกว่าไบรอันโอคอนเนอร์เจอกับไบรอันโอคอนเนอร์ใครจะเป็นตัวจริงพอลวอลเกอร์
เออฮะ
เฮ้ยเลย checkpoint
ยังไงวะ <laughs> ยังไงวะไม่เข้าใจหมาซูป้าเจอ อาร์ สามสี่
โอ้
เอาเรื่องว่ะ
ทำไมเครื่องของเจมัน เบากว่า
เฮ้ยไม่ได้แล้ว ไปครับถ้ามีในตัดหน่อยนะมึงเอ้ย
<laughs> โอ้ย ชนกันได้
อุ้ยลืม <laughs>
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ลืมมันมี checkpoint หักศอก ไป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 
อ่าเราเราลืมเปิดโหวตกันเลยนะใครเชียร์ไบรอันโอคอนเนอร์กดหนึ่งครับ
อ่ะ
แล้วก็ใครเชียร์ไบรอันโอคอนเนอร์กดสองฮะ
ชิบหายแล้ว
<laughs>
<laughs> โอ
โอ้ยทิ่ม้ตูด
ย โอ้ยโคตรหักศอก
นั่นสิ ระทึกมาก
ซูป้าคันนี้มัน wide body ด้วยว่ะ เท่ดีว่ะ
เนาะ
จริงๆ จี ที อาร์ มันน่าจะมีนะ
เท่เลย จี ที อาร์ Wide Body
ใช่ นึกถึง Need for Speed เลยอะ ไปครับ ตามตูดไปครับ ตามตูดไปครับ
จี ที อาร์ โอ้ย จี ที อาร์ ของดีต้องนี่ ซีจูน
ปึ๊บ โอ้โห เส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับ จะแซงได้หรือเปล่าครับผมจังหวะนี้
เดือดเดือดเดือด อุ้ยเส้นชัยยังยังไม่ถึง
ยังยังยัง
แปดสิบเปอร์ยังมีเวลาอยู่ยังมีเวลา ยังมีโอกาสพลาดอยู่โอ้โอ้โอ้ตีไปแล้วโอ้โอ้โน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 โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่
เอาครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้แซงได้ไหม โอ้ย ชน
โอ้ยติดครับโอ
<laughs> ลืมเก็บ checkpoint
้ เกือบไปแล้ว
โอ้ เรียบร้อยเลย ไบอันคู
เออ <chuckles> ในที่สุดก็ได้เป็นพอลวอลเกอร์ครับตัวจริง
เย้ เรียบร้อย
ดีใจ
กลายเป็นพอลวอลเกอร์ตัวจริงครับผม โอ้ย เมื่อกี้นิดเดียว ใครจะอยู่ ใครจะไปครับ ใครจะเป็นมิสเตอร์บีนตัวจริง
<chuckles>
<laughs>
แยกกันเป็นมิสเตอร์บีนแล้วเหรอเนี่ย <chuckles> ไม่น่าภูมิใจเลย
เออ
เป็นพอลวอลเกอร์ยังน่าภูมิใจอยู่
<laughs>
ที่ว่าแยกกันเป็นมิสเตอร์บีนโอ้
เอาละครับ ใครจะได้เป็นมิสเตอร์บีนตัวจริงครับผม
ขับกันชิลมาก
ครับ กับรถมินิจอห์นคูเปอร์เวิร์ก เล่น เล่นแบบเล่นเก็บ เก็บด่านคนเดียวอะ แล้วเจอบอทเซนโซเซแซงอะ <laughs>
<laughs>
โคตรฮา แล้วมาแซงตอนแบบจะเข้าเส้นชัยแล้วอะ
<laughs> บอทเกลียน
โอ้ต้อง ต้องไปนั่งแข่งใหม่เลยอะ
<chuckles> แค้น ต้องมายำตัวจริงแทน
เออ <laughs>
<chuckles> แค้นแค้นบอท บอทไปสร้างเรื่องไว้ <chuckles>
เออ บอทไปสร้างเรื่องไว้
แถวบ้านเรียกบอทดูดตีน <chuckles>
โอ้ครับ นำครับผม
โอ้ตามไม่ทันเลย
ไม่ค่อยชอบมินิอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือตรงที่ว่าเข็มความเร็วมันไปอยู่ตรงกลางอะ
อ๋อ
เออ ไม่ชอบตรงนั้นแหละ
รถพวกเนี้ยผู้ชายขับไม่ดี เวลาเหยียบมากๆเมียเห็นไงเข็มมันอยู่ตรงกลางมองง่าย
<laughs> เดี๋ยวใช่เหรอ
โดนเมียตบ
<laughs> เจอ เจอ จี พี เอส เตือนเลยใช่ไหม
ใช่
มึงขับเบาๆหน่อย
<chuckles>
<laughs>
ถ้าถ้าเข็มเข็มความเร็วมันอยู่หน้ามันอยู่หน้าไมค์เราเรายังเอามือปิดบังได้ตอนที่เราซิ่งเยอะๆอะไรอย่างงี้
นะ
เออแต่เข็มมันอยู่ตรงกลางนี่ไม่ไหว
เมียรู้เลย
เมียรู้เลยโอ้โหไม่เนียน
ต้องทำแบบอันนี้ ดึง ดึง ดึงเข็มความเร็วออก
<laughs>
<chuckles> โหดจัด ครับ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับ โค้งสุดท้ายแล้วเพื่อน
โอ้โหอุตส่าห์ตามมันจนติดแล้วเนี่ยกว่าจะตามทัน
เราต้องเข้าเส้นชัยแบบเทพๆ นี่ หมุน หมุน หมุน
เออมินิกับมินิ
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผม ก็อยากให้ผมเล่นกับใครนะครับ ก็ลองเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับ บ๊ายบาย